เรื่องราวของ Qiao Feng ประมุขพรรคกยาจก ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ และเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของนิยายแปดเทพอสูรมังกรฟ้า เขาได้ถูกกล่าวหาเป็นชาว Khitan ทรยศต่อพรรคฆ่าหมาต้าหยวนฆ่าพ่อแม่ของตัวเอง และพระอาจารย์ที่สอนวรยุทธ์ เขาต้องพิสูจน์หาความจริง ต่อสู้กับเหล่าจอมยุทธที่ตามฆ่า ขณะเดียวกันต้องปกป้อง Azu หญิงคนที่เขารัก Qiao Feng รับบทโดย Donnie Yen โชว์ศิลปะการต่อสู้กังฟูได้อย่างโหดดิบเถื่อน รวมถึงฉากการต่อสู้และองค์ประกอบต่างๆของภาพยนตร์นำเสนอได้อย่างลงตัว สนุกและน่าตื่นตาตื่นใจมาก และเขามีผลงานที่จะมาถึงอย่าง John Wick 4 ในปี 2023 ให้แฟนๆได้รับชมกันเร็วๆนี้ เรื่องราวของ Qiao Feng จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ ถ้าชอบช่วยกดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มต้นเรื่อง ณ อาณาจักรซง เด็กน้อยอยู่ในตะกร้า ถูกวางไว้ที่หน้าบ้านคนจน สองผัวเมียผู้ใจดี เลี้ยงเด็กน้อยคนนี้ รักเหมือนดั่งลูก ตั้งชื่อว่า Qiao Feng เมื่อเติบโตขึ้นมาได้พาไปร่ำเรียนวิชาวิทยายุทธที่วัดเส้าหลินกับพระอาจารย์ส้วนกู เมื่อโตเป็นหนุ่มเขาได้แสดงฝีไม้ลายมืออย่างไม่กลัวตาย ต่อสู้กับทหารฝ่ายศัตรู Khitan เขาได้เข้าร่วมกลุ่มพรรคกยาจกโดยการชักชวนของหมาต้าหยวน หลายปีผ่านมาเขาได้กลายเป็นประมุขพรรคกยาจก ได้รับภารกิจชิงตัวต้วนหยูแห่งอาณาจักรต้าหลี่ ซึ่งเป็นบุตรชายของต้วนเจิ้งชุนจากหลงจีนเจียโมชิจับตัวไปเป็นเครื่องบูชาในสุสานของตระกูลมู่หลง Qiao Feng ได้เจรจาขอให้ปล่อยตัวต้วนหยูจะได้ไม่ต้องต่อสู้กัน แต่มันก็ไม่เป็นผล คณะของหลวงจีนได้เข้ามาจัดการ Qiao Feng แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนัก ถูกซัดกระเด็นออกไปไม่เป็นท่า จนต้องถึงมือหลวงพี่เจียโมชิออกมาต่อสู้เอง แต่ก็ยังถูก Qiao Feng ใช้กังฟูแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ซัดกระเด็นไม่เป็นท่าเช่นกัน เจียโมชิจึงใช้ท่าไม้ตายฝ่ามืออัคคีจน Qiao Feng เกือบพลาดท่าเสียเปรียบ แต่เขาก็ใช้ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรเข้าไปจัดการซัดกระเด็นติดกำแพงเป็นฝ่ายแพ้ ขณะที่ Qiao Feng กำลังเดินทางกลับระหว่างทางได้มีผู้อาวุโสในพรรครอพบเขาอยู่ในป่าซิงชิ โดยที่มู่หลงฟู่และ Azu คอยสังเกตการพวกเขาอยู่ที่หน้าผา Qiao Feng ถูกไปซื่อจริงกล่าวหาเป็นคนฆ่ารองหัวหน้าพรรคหมาต้าหยวน โดยมีหลักฐานจากคังหมินภรรยาหมาต้าหยวนแสดงจดหมายปิดผนึกเปิดโปงความลับว่า Qiao Feng นั้นเป็นชาว Khitan เป็นเหตุให้ต้องลงมือฆ่าสามีของนาง โดยมีผู้อาวุโสซูซงเฉียวยืนยันว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วหัวหน้าพรรคคนเก่าหวังจิ้งทงได้ต่อสู้กับชาว Khitan ครอบครัวหนึ่งที่ช่องเขาเหยียนเหมิน หลังจากการต่อสู้ได้พบกับเด็กน้อยทารกคนหนึ่งรอดชีวิตมาได้ด้วยความสงสารจึงนำกลับมาก่อนที่หัวหน้าหวางจะเสียชีวิตลงเขาได้เขียนจดหมายปิดผลึกนี้ไว้และส่งมอบให้กับหมาต้าหยวนในฐานะที่ไปซื่อจริงเป็นผู้คุมกฎของพรรคได้อธิบายกฎให้กับผู้อาวุโสทั้งสี่ที่ต้องการขับไล่ Qiao Feng ออกจากพรรคนั้นตามกฎเมื่อมีคนในพรรคต่อต้านผู้นำจะต้องถูกแทงด้วยมีดผู้อาวุโสทั้งสี่ที่ได้ฟังก็เข้าใจดีไม่กลัวตายยอมทำตามกฎใช้มีดแทงตัวเองแต่เพื่อยุติความขัดแย้งนี้ Qiao Feng หยิบมีดแทงท้องตัวเอง4 ครั้งแทนผู้อาวุโสทั้ง4 คนที่ได้คอยช่วยเหลือพรรคมาโดยตลอด Qiao Feng คืนไม้เท้าตีสุนัขบอกกับทุกคนในพรรคว่าเขาจะต้องพิสูจน์ความจริงว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าหมาต้าหยวนจากนั้นก็ขี่ม้าจากไปมู่หลงฟู่ที่คอยดูสถานการณ์อยู่นั้นก็สั่งให้ Azu ไปขโมยคัมภีร์ที่วัดเส้าหลิน Qiao Feng ขี่ม้ามาหาพ่อและแม่บุญธรรมของเขาแต่ก็พบว่าถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านมันเป็นจังหวะที่หลวงจีนวัดเส้าหลินเดินเข้ามาเอาพืชผลที่เก็บเกี่ยวได้เห็นเหตุการณ์นี้เข้าใจว่า Qiao Feng เป็นคนลงมือฆ่าพ่อและแม่ของเขา Qiao Feng ฝังศพพ่อและแม่บุญธรรมของเขาจากนั้นก็มาที่วัดเส้าหลินมาหาพระอาจารย์ส้วนกูเพื่อสอบถามต้นกำเนิดของเขามาจากที่ไหนกันแน่แต่ก็พบว่าอาจารย์ของเขาถูกฆ่าตายเช่นกันจังหวะนั้นเองได้มีพระลูกวัดคนหนึ่งเข้ามาพบเจอตะโกนบอกว่ามีคนเข้ามาทำร้ายพระอาจารย์เป็นชายชุดดำได้กลับมาอีกแล้ว Qiao Feng จึงรีบหนีขึ้นไปแอบบนหลังคาระหว่างนั้นที่พระลูกวัดทุกๆคนออกตามหาชายชุดดำซึ่งเข้าใจว่าเป็น Qiao Feng มาฆ่าพระอาจารย์นั้น Qiao Feng ที่แอบอยู่บนหลังคาได้เห็นพระลูกวัดหนุ่มคนนั้นเข้าไปในห้องพระคัมภีร์ด้วยความสงสัยจึงตามเข้าไปเค้นถามความจริงว่าที่บอกว่าชายชุดดำนั้นหมายถึงใครและเคยเห็นเขาที่ไหนระหว่างนั้นก็ได้มีพระลูกวัดตะโกนบอกว่ามีคนแอบเข้ามาขโมยคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น Qiao Feng เขย่าตัวพระลูกวัดหนุ่มคนนั้นก็พบคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นหล่นลงจากตัวหลวงจีนหนุ่มเมื่อพระวัดเส้าหลินเข้ามาในห้อง Qiao Feng ก็ต้องประหลาดใจหลวงจีนหนุ่มที่เขาจับตัวอยู่นั้นมีหน้าตาเหมือนกันถึงสองคน Qiao Feng ถูกกล่าวหาว่าได้เข้ามาฆ่าพระอาจารย์และยังขโมยคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นไปอีก Qiao Feng บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าพระอาจารย์และไม่ต้องการขโมยพระคัมภีร์เขาได้ส่งคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นกลับคืนไปให้กับอาจารย์ส้วนหนานจากนั้นจึงเกิดการต่อสู้กัน ทำให้หลวงจีนหนุ่มที่เขาจับตัวอยู่นั้นพลอยได้รับบาดเจ็บไปด้วยและความจริงก็ปรากฏขึ้นหลวงจีนหนุ่มคนนั้นก็คือ Azu ที่ปลอมตัวมา Qiao Feng เมื่อรู้ว่าเป็นผู้หญิงปลอมตัวมาเขาจึงพาหลบหนีจากวัดเส้าหลิน Qiao Feng ได้ช่วยชีวิต Azu จากวิชาฝ่ามือเหล็กเมื่อ Azu รู้สึกตัวขึ้นมาจึงขอบคุณที่ช่วยชีวิตนางไว้จากนั้น Qiao Feng ได้ออกไปหาอาหารและเสื้อผ้ามาให้เขาได้แสดงความเป็นลูกผู้ชายทำให้ Azu รู้สึกประทับใจในตัวเขาเป็นอย่างมากเมื่อได้พบเจอเป็นครั้งแรก ตอนเช้า Qiao Feng ได้ยินเสียงเคาะไม้เท้าจึงรีบออกไปตามเสียงในเมืองมันเป็นสัญญาณสื่อสารของพรรคจะมีการชุมนุมของเหล่าจอมยุทธเกิดขึ้น Qiao Feng รู้สึกผิดที่ทำให้ Azu พอได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ของเขาเขาต้องการพา Azu ไปรักษากับหมอเทวดาซูมู่หัวระหว่างทางเขาได้ใช้กำลังภายในในการรักษาประคองอาการ Azu เอาไว้ Qiao Feng ถาม Azu ว่าทำไมถึงได้เข้าไปขโมยคัมภีร์ที่วัดเส้าหลินนางบอกความจริงว่านางเป็นสาวใช้ของตระกูลมู่หลงนายน้อยของนางบอกว่าถ้าสามารถขโมยคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นมาได้ก็จะบอกความจริงว่าต้นกำเนิดของนางนั้นมาจากที่ไหนแต่ปัจจุบัน Azu ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อและแม่ของนางนั้นอยู่ที่ไหน Qiao Feng ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงรับปากว่าจะพา Azu ตามพ่อและแม่ของนางเองตัดมาฉากที่คฤหาสน์จูเสียงช่วงวันนี้ได้มีการจัดประชุมหารือเหล่าจอมยุทธเพื่อลงมติร่วมมือฆ่า Qiao Feng ขณะประชุมอยู่นั้นทหารที่อยู่หน้าประตูก็เห็น Qiao Feng เดินเข้ามานายทหารจึงรีบวิ่งเข้ามารายงานทุกคนในห้องประชุมเหล่าจอมยุทธทุกคนจึงเดินออกไปพบว่า Qiao Feng เดินอุ้ม Azu เข้ามาหลวงจีนวัดเส้าหลินประนามว่าหลังจากฆ่าพระอาจารย์ส้วนกูหวังว่าจะสำนึกผิดกับสมรู้ร่วมคิดกับสตรีขโมยคัมภีร์วัดเส้าหลินคังหมินภรรยาหมาต้าหยวนวิ่งออกมาล้มลงต่อหน้าทุกๆคนเรียกร้องความเห็นใจเหล่าบรรดาจอมยุทธให้ฆ่า Qiao Feng ล้างแค้นให้กับสามีของนางแต่กลุ่มผู้อาวุโสทั้งสี่ของพรรคกยาจกกลับบอกว่ายังหาหลักฐานไม่แน่ชัด Qiao Feng เป็นคนลงมือฆ่าหมาต้าหยวนหรือไม่ซึ่งตอนนี้ทำให้เหล่าจอมยุทธเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายที่ต้องการฆ่า Qiao Feng กับฝ่ายที่ต้องการรอให้พิสูจน์ให้แน่ชัดเสียก่อนว่า Qiao Feng นั้นผิดจริงขณะนั้นหมอเทวดาซูมู่หัวเดินออกมาบอกให้ทุกคนหยุดทะเลาะกันได้แล้ว Qiao Feng ได้ขอร้องหมอเทวดาช่วยรักษา Azu ซึ่งโดนวิชาฝ่ามือเหล็กโดยเขาจะยอมทำทุกอย่างขอให้เพียงรักษา Azu ให้หายซูมู่หัวบอกว่าเมื่อมีคนป่วยมาขอความช่วยเหลือเขาเป็นหมอก็ต้องรักษาคนเจ็บไข้ให้หายป่วยแต่ครั้งนี้คนที่มาขอความช่วยเหลือนั้นเป็น Qiao Feng ซึ่งเป็นชาว Khitan ตัวเขาเองจึงไม่อาจช่วยรักษาได้ Qiao Feng จึงบอกกับเหล่าจอมยุทธทุกคนว่าในเมื่อทุกคนต้องการเอาชีวิตเขาก็ไม่เป็นไรแต่ Azu ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ขอเพียงช่วยรักษาชีวิตผู้หญิงคนนี้เอาไว้ก็พอไม่ใช่ปล่อยให้ตายต่อหน้าต่อตามันขัดกับหลักคุณธรรมของเหล่าจอมยุทธเขายินดีที่จะยอมให้คนที่ต้องการฆ่าเขาลงมือเอาชีวิตไปได้เลยแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถว่าจะเอาชีวิตเขาไปได้หรือไม่คังหมินและหมอเทวดาจึงตอบตกลงที่จะช่วยรักษาชีวิต Azu Qiao Feng บอกว่าเขาถูกกล่าวหาเป็นชาว Khitan ทรยศต่อพรรคของตัวเองฆ่าหมาต้าหยวนฆ่าพ่อและแม่และฆ่าพระอาจารย์ซึ่งมันดูจะไม่มีเหตุผลให้เขาพิสูจน์ความจริงเลยว่าเขาไม่ได้เป็นคนลงมือทำจากนั้นเขาหยิบเหล้าขึ้นมาให้ทุกคนที่ต้องการฆ่าเขาดื่มเหล้าคารวะให้เกียรติกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลงมือฆ่ากันอย่างไม่ต้องเกรงใจกันอีกต่อไป เมื่อกินเหล้าจอกสุดท้ายเหล่าจอมยุทธทุกคนเข้ามาลุมฆ่า Qiao Feng กันอย่างบ้าคลั่งไม่สนใจกติกาไม่มีความเกรงใจกันอีกไปแล้ว Qiao Feng ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีใช้วิทยายุทธอย่างดุเดือดแต่ก็พลาดพลั้งโดนแทงไปหลายแผลแต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ด้วยวิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรคังหมินที่เห็นเช่นนั้นจึงจับตัว Azu ขู่จะฆ่าคนรักของ Qiao Feng ให้รับรู้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดที่นางได้รับ Qiao Feng ที่เห็นเช่นนั้นจึงรีบจัดการกับเหล่าจอมยุทธเข้าไปช่วยเหลือ Azu แต่มันก็เป็นแผนทำให้เขาถูกหมอเทวดาแทงจากด้านหลังเข้าที่จุดสำคัญซีหุยทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังยุทธได้ Qiao Feng ถูกลุมแทงอย่างไม่ยั้งแบบไร้ความปราณี แต่ขณะนั้นก็ได้มีชายนิรนามได้เข้ามาช่วยชีวิตเขาเอาไว้พาหนีออกไป ระหว่างนั้นคังหมินใช้ดาบเตรียมที่จะฆ่า Azu แต่หมอเทวดาห้ามไว้เขาต้องการรักษา Azu ให้หายเพื่อที่จะใช้เป็นเหยื่อล่อให้ Qiao Feng กลับมาชายปริศนานำร่าง Qiao Feng มารักษาจนรอดชีวิตเมื่อ Qiao Feng ฟื้นขึ้นมาจึงถามชายปริศนาว่ารู้จักพ่อและแม่ของเขาหรือไม่ชายปริศนาจึงตอบว่าพ่อของเขาชื่อเซียวหยวนจางเขาไม่ใช่คนโหดร้ายอะไรแต่เมื่อ Qiao Feng ได้ถามกลับไปว่าชายนิรนามคือใครเขาตอบว่าเขาเป็นใครไม่สำคัญเท่ากับว่าตัวของเจ้านั้นรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใครมาจากไหนมากกว่าจากนั้นชายนิรนามก็จากไป ส่วนทางด้าน Azu เมื่อถูกรักษาจนหายดีนางได้ปลอมตัวเป็นหมอเทวดาหลอกให้ทุกคนออกตามหา Azu ที่หลบหนีไปอาศัยจังหวะนี้ลงมือฆ่าหมอเทวดาตัวจริงพร้อมกับเผาบ้านเพื่อทำลายหลักฐานจากนั้น Azu ก็ได้หลบหนีไป Qiao Feng ได้ออกตามหา Azu มาที่บ้านหมอเทวดากลับพบแต่ซากปรักหักพังไม่พบอะไรเขาได้พบกับมู่หลงฟู่ที่เข้ามาเกลี้ยกล่อมให้เข้าร่วมกับอาณาจักรหยวนร่วมมือกันล้มล้างอาณาจักรซ่งแต่ก็ถูกปฏิเสธมู่หลงฟู่จึงแกล้งพูดว่าที่ Qiao Feng มาที่นี่ก็เพื่อที่จะตามหา Azu ใช่หรือไม่ Qiao Feng ที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้ทันทีว่ามู่หลงฟู่ต้องรู้เบาะแสของ Azu จึงขี่ม้าตามมู่หลงฟู่ไป Qiao Feng ขี่ม้ามาพบเจอทหารซ่งจับตัวชาว Khitan ทรมานอยู่ที่หน้าผาขณะที่พายุกำลังเข้ามาด้วยความแค้นเขาจึงเข้าไปช่วยเหลือและฆ่าทหารซ่งจนตายหมดช่วยเหลือเชลยชาว Khitan ให้เป็นอิสระมู่หลงฟู่ที่นั่งอยู่บนหลังม้าคอยมอง Qiao Feng อยู่นั้นจึงควบม้าหนีออกไปเมื่อพายุสงบลง Qiao Feng เดินผ่านช่องเขาเหยียนเหมินสังเกตเห็นก้อนหินก้อนใหญ่บริเวณหน้าผารูปทรงแปลกประหลาดเขาจึงขึ้นไปเอามือสัมผัสจับก้อนหินดูจากนั้น Azu ก็ได้ขี่ม้ามาพบเจอ Qiao Feng ทั้งสองคนได้กอดกันอย่างดีใจณตอนนี้ Qiao Feng ไม่สนใจว่าเขาจะเป็นชาว Khitan ไม่สำคัญแล้วเขาต้องการถอนตัวออกจากยุทธภพและไปใช้ชีวิตเลี้ยงงัวเลี้ยงแกะที่นอกกำแพงเมืองจีนโดย Azu ยินดีที่จะติดตามไปด้วยใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแต่ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะไปนั้นเขาต้องการรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการฆ่าหมาต้าหยวนและตามหาพ่อและแม่ของ Azu Azu ปลอมตัวเป็นคังหมินภรรยาหมาต้าหยวนเรียกไปซื่อจริงเข้ามาพบบอกว่า Qiao Feng ยังมีชีวิตอยู่เขาจะต้องกลับมาล้างแค้นพวกเราแน่ๆ Azu ได้รู้ความจริงว่าคนที่วางแผนอยู่ข้างหลังก็คือต้วนเสิงชุนแต่มันก็เป็นแผนซ้อนแผนของไปซื่อจริงที่รู้ว่าไม่ใช่คังหมินตัวจริงไปซื่อจริงเดินไปหาคังหมิงตัวจริงบอกว่าต้วนเสิงชุนจะได้ตายสมใจนางแล้วจากนั้นทั้งสองคนได้มีสัมพันธ์สวาทเป็นชู้กันขณะที่ Qiao Feng และ Azu ล่องเรือเดินทางตามหาต้วนเสิงชุนระหว่างทางก็ได้เจอกับครอบครัวหนึ่งทะเลาะกันอยู่บนสะพานที่บุตรสาวชื่ออาซีที่ต้องการฆ่าพ่อของตัวเองโดยที่แม่ของเธอนั้นล้วนซิ่งจู่คอยขัดขวางแต่เมื่ออาซีเห็นพ่อของเธอเดินเข้ามาด้วยความโมโหที่ไม่เคยใส่ใจใยดีดูแลเขาเลยตั้งแต่เกิดมาจึงวิ่งเข้าไปจะทำร้ายแต่ก็ถูกพ่อของเธอถีบกระเด็นออกมาอาซีดึงสร้อยคอออกมาและเขวี้ยงไปที่แม่น้ำบอกว่าต่อจากนี้ไปตัดความเป็นพ่อลูกกันแต่สร้อยคอก็ไปตกบนเรือ Azu เก็บสร้อยคอของอาซีไว้ได้แต่นางก็แปลกใจว่ามันเหมือนกับสร้อยคอของนางเช่นกันอาซีอาศัยจังหวะนี้ที่พ่อของนางเผลอปล่อยอาวุธลับเข็มพิษใส่หวังจะฆ่าพ่อของตัวเอง Qiao Feng ที่เห็นเหตุการณ์อยู่นั้นจึงใช้ไม้พายเข้ามารับเข็มพิษไว้แทนช่วยชีวิตไว้ได้อาซีจึงถูกพ่อของเธอตบสลบไปพ่อของอาซีได้เข้าไปขอบคุณ Qiao Feng ที่ได้ช่วยชีวิตของเขาไว้และแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อต้วนเสิงชุนและได้ชักชวน Qiao Feng ไปกินเลี้ยงขอบคุณที่บ้านของเขาซึ่งต้วนเสิงชุนก็ไม่รู้ว่าตัวเขาเองนั้นคือคนที่ Qiao Feng เข้าใจผิดกำลังตามฆ่าล้างแค้นเขาอยู่ Azu ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปแอบฟังสองสามีภรรยาขณะพูดคุยกันอยู่ที่บ้านระหว่างรักษาตัวอาซีและ Azu ก็ได้รู้ความจริงว่าเธอเป็นพี่สาวของอาซีส่วนล้วนซิ่งจู่ก็คือแม่ของเธอและต้วนเสิงชุนก็คือพ่อของเธอที่ Qiao Feng ต้องการฆ่าล้างแค้น Azu จึงตัดสินใจปลอมตัวเป็นพ่อของเธอมาพบกับ Qiao Feng บนเรือในยามค่ำคืนยอมให้ฆ่าล้างแค้นยอมรักษาชีวิตพ่อของนางไว้แต่ Qiao Feng ก็มารู้ทีหลังว่าเป็น Azu ปลอมตัวมา Qiao Feng อุ้มร่าง Azu มาพบต้วนเสิงชุนและเขาก็ได้รู้ความจริงว่าต้วนเสิงชุนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าหมาต้าหยวนคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนั้นก็คือมู่หลงฟู่ที่คอยบงการร่วมมือกับไปซื่อจริง Qiao Feng เดินทางกลับมาที่พรรคกยาจกพร้อมกับอาซีซึ่งตอนนี้ไปซื่อจริงได้กลายเป็นประมุขพรรคไปแล้วระหว่างที่ Qiao Feng เคลียร์ปัญหาภายในล้างแค้นให้กับ Azu และหมาต้าหยวนอยู่นั้นมู่หลงฟู่ที่ต้องการให้พรรคกยาจกอ่อนแอลงและดึงตัว Qiao Feng เข้าร่วมล้มล้างอาณาจักรซ่งฟื้นฟูอาณาจักรหยวนแต่ก็ไม่สามารถชักจูง Qiao Feng ได้ให้เป็นไปตามแผนมู่หลงฟู่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับทหารมายิงธนูใส่หวังฆ่าทุกคนให้ตายหมดจนไปซื่อจริงและคังหมิงโดนธนูยิงตายอาซีได้ซุ่มใช้ธนูพิษยิงใส่มู่หลงฟู่แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้โดนดาบของมู่หลงฟู่เฟี้ยงกลับไปพัดตกลงไปใต้หลังคาจากนั้นจึงเกิดการต่อสู้กัน Qiao Feng ได้เข้าไปช่วยอาซีและบอกให้นางกลับไปแต่นางก็บอกว่าที่นางมานี่ต้องการช่วยเหลือ Qiao Feng และนางก็ได้มอบดาบประจำตระกูลของพ่อให้กับ Qiao Feng ใช้ในการต่อสู้ Qiao Feng ได้จัดการทหารจนตายหมดจากนั้นเขาต่อสู้กับมู่หลงฟู่ใช้วิชา18ฝ่ามือพิชิตมังกรแต่ก็ไม่เป็นผลมู่หลงฟู่ใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยวิชาประจำตระกูลเข้าต่อสู้จน Qiao Feng กระเด็นออกไป Qiao Feng ได้รับบาดเจ็บนอนสลบไปเขาได้ฝันถึงอาจารย์หวนคิดถึงคำพูดจิตรวมเป็นหนึ่งไม่ยึดติดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขณะนั้นมู่หลงฟู่กำลังจะลงมือฆ่า Qiao Feng เขาได้ฟื้นลุกขึ้นมาบรรลุวิชาขั้นสุดยอดจัดการฆ่ามู่หลงฟู่ได้สำเร็จ หลังจากนั้นพระกยาจกก็ได้ขี่ม้าเข้ามาขอร้องให้ Qiao Feng กลับไปเป็นประมุขพรรคกยาจกเหมือนเดิมแต่เขาก็ได้ปฏิเสธหันหลังให้กับยุทธภพแล้ว Qiao Feng ทำตามคำสัญญานำร่างของ Azu ไปฝังไว้ที่นอกกำแพงเมืองจีนส่วนพ่อและแม่ของ Azu ได้แยกทางกันแม่ของ Azu ได้กลับไปที่จินกูอีกครั้งเมื่อ Qiao Feng ขี่ม้าจากไปเขาได้จินตนาการว่าได้เลี้ยงงัวและแกะท่ามกลางทุ่งหญ้ากับ Azu อย่างมีความสุข Qiao Feng ได้เดินทางกลับไปที่ Khitan พร้อมกับอาซี ส่วนทางด้านมู่หลงฟู่ที่ถูกฆ่าตายเขาได้ถูกช่วยให้ฟื้นชีวิตกลับมาอีกครั้งจากมู่หลงโบพ่อของเขาที่ยอมเนรเทศตัวเองหายไป30 ปีโดยหวังว่าจะให้ลูกชายกอบกู้อาณาจักรหยวนกลับคืนมาแต่มู่หลงฟู่ไม่เอาไหนไม่สามารถทำสำเร็จได้มู่หลงโบจึงต้องกอบกู้อาณาจักรหยวนกลับคืนมาด้วยตัวเขาเองอีกครั้งตัดมาฉากเซียวหยวนจางจับก้อนหินที่หน้าผา คิดถึงเหตุการณ์เมื่อ 30 ปีก่อน ที่ภรรยาของเขาถูกมู่หลงโบฆ่าตายที่ช่องเขาเหยียนเหมินเหลือเพียงแค่ลูกชายของเขาที่มีชีวิตรอดเซียวหยวนจางคิดถึงเหตุการณ์ที่เขาได้กระทำเขาได้ฆ่าพ่อและแม่บุญธรรมของ Qiao Feng ที่คอยเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ จากนั้นก็ได้ฆ่าพระอาจารย์ส้นกูที่สอนวิชาวิทยายุทธให้กับ Qiao Feng เช่นกัน ระหว่างนั้นมู่หลงโบก็ได้ปรากฏตัวขึ้น บอกว่าเขารอเวลานี้มา 30 ปี เพื่อที่จะได้เจอตัวเซียวหยวนจาง จากนั้นหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้